YouTube ดั้นด้นไปครับ แล้วก็ Facebook Fanpage ดั้นด้นไป วันนี้พาคุณมาสัมผัสครับ All New Haval Jolion Hybrid SUV ครับ รถรุ่นนี้ครับ มีดีไซน์ที่สวยงาม เป็นน้องใหม่ล่าสุดครับ ในตระกูลเดียวของ Haval เอช ซิก นั่นเอง เพราะว่าเขาใช้แพลตฟอร์ม Lemon ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มอัจฉริยะนะครับ แพลตฟอร์มเดียวกันนะครับ รถรุ่นนี้ครับจะให้อรรถประโยชน์ในการใช้งาน รูปลักษณ์ดีไซน์ หรือตอบโจทย์การใช้งานรุ่นใหม่เพียงใด เดี๋ยวเราไปสัมผัสกันเลยดีกว่าครับขับนะครับตัวของ
นี้เรากำลัง
Jolion นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นขุมพลังไฮบริดนะครับพวงมาลัยค่อนข้างดีครับนิ่งแน่นนะครับแล้วก็ช่วงล่างถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแม้จะออกอารมณ์สปอร์ตสปอร์ตก็ตามนะครับแต่ที่ชอบมากนะครับขุมพลังเขาเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบแรงม้าแต่ให้สมรรถนะดี แล้วก็ที่สำคัญคือดูดูจากที่พฤติกรรมการขับหรือระยะทางที่ขับแล้วเนี่ยน่าจะประหยัดใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในเรื่องดีไซน์ด้านหน้ากันก่อนครับก็คือกระจังหน้านะครับแล้วก็ชื่อของรุ่น Haval นะครับรุ่นนี้เป็น Jolion นะครับซึ่งมีลักษณะหรือสไตล์เนี่ยคล้ายๆกับตัว Haval เอช ซิก นะครับ ดูในส่วนของล้อแม็กครับลายก็จะถี่นิดนึงแต่ก็ให้ความเป็นสปอร์ตได้เป็นอย่างดีครับ ห้องโดยสารด้านหลังนะครับก็ถือว่านั่งสบายนะครับมีที่วางแขนนะครับแล้วก็แก้วน้ำขณะเดียวกันครับด้านนี้ครับสำหรับคนที่ต้องการจะชาร์จแบตเตอรี่ก็มีช่อง ยู เอส บี ให้สองช่องนะฮะตัวปิดตัวเปิด ครับแล้วก็พร้อมช่องแอร์ก็ legroom headroom นี่ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ค่อนข้างนั่งสบายครับเบาะก็ปรับได้ด้วย เครื่องยนต์ตัวเล็กครับระบบไฮบริดครับทำงานระหว่างมอเตอร์กับเครื่องยนต์นะครับตัวเล็กครับแต่ให้สมรรถนะเหลือเฟือครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบตัวของ All New Haval Jolion Hybrid SUV รุ่นนี้นะครับถือว่าเป็นรถที่มีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรครับให้สมรรถนะแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าอย่างไรก็ตามครับใครที่ชอบรถที่ให้อรรถประโยชน์สูงแบบนี้นะครับจุที่ผู้นั่งโดยสารได้ถึง ห้า ที่นั่งแล้วก็ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นะครับการใช้ชีวิตของคนเมืองนะครับก็สัมผัสไปลองขับกันได้ที่โชว์รูมของ Great Wall Motor นะครับแต่อย่างไรก็ตามครับอย่าลืมกดติดตามนะครับกดกระดิ่งกด subscribe ให้กับ YouTube ดั้นด้นไปไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel นะครับหรือจะเป็นในส่วนของ Facebook Fanpage ดั้นด้นไปด้วยนะครับ